างค่ะ เบย กาแฟก็มีชื่อด้วย กาแฟ ทำไมกาแฟนานจัง ฝ่าห้อง ฝ่า อร่อย
ข้อเท้าอะเหรอ
ถึงรถเลย คุณสมใจคุ้มตระกูลสวัสดีค่ะน้องเจนสวัสดีค่ะพี่สมใจมาส่งพลังบวกค่ะสวัสดีนะคะพี่สมใจ ขนมโปรด เจนจะทานให้ดูนะทุกคน อร่อยมาก อร่อยมากแกะได้ไหม นี่พูดอะ ชื่อกาแฟของเจนเขาให้เขียนชื่อไว้ กินโพดอาจารย์บอกกินโพด ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ใบบัวพาเที่ยวขอบคุณพี่สมใจขอบคุณย่าอัง
ไหน
ขอบคุณป๋าโต้ง
รถเก่งมากเลย
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะเฮงๆปังๆมีความสุขมากๆกับวันหยุดนะคะทุกคนบ๊ายบาย
นี่จบเลยข้างขวานี่ขับรถเองไม่ได้เหยียบคันเร่งเหยียบเบรกด้วย
มาทานข้าวเช้าตอน 4 โมงเย็นค่ะอาจารย์ <laughs> ได้แล้วชีสติ๊ก ชีสติ๊กค่ะจะทานกับชากับกาแฟเช้าๆอร่อยอร่อย เดินเดินตั้งหลายร้านกว่าจะได้ไปร้านไหนก็หายไปไหนไม่มาเปิดบ้าน วันนี้มาซื้อของ ได้ขนม <laughs> มาเดินห้างได้ขนม ไปเที่ยวไหนคะวันนี้มาเดินแถวบ้านค่ะมาเดินห้างแถวศาลายาแถวบ้านเจน โอเคนะคะทุกคนเจนถึงจะไปหาคลิป อยู่นครปฐมเหรอคะใช่อยู่นครปฐม วัดศรีสะทองที่คนเขาจะมากัน นานๆได้มาช้อปปิ้งทีหนึ่งไม่มีขากล้อง น่ารักอะน่าย่างน่ารักขอบคุณมากค่ะ ไม่มีขากล้องก็เลยได้เอามือถือมาเดินห้างหน่อย เปิดบ้านเห็นเลยออกจากโรงเรียนพอดีเลยอ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะย่าอังคนสวยคนน่ารัก เจนมีแต่หมดรออยู่ในเตาอบอยู่เขาบอก พี่โต้งบอกว่าสวัสดีครับคนสวยสวัสดีค่ะป้าโต้งขออนุญาตไหว้มือเดียวนะเจนไม่ได้เอาค่ะชีสติ๊ก อร่อย
เจ็บ
เมื่อวานนี้เจนทานไปวันนั้นที่เจนมีอยู่ชิ้นเดียวอ่ะ
แล้วคนไปส่งบ้าน
ดารณีถามเจนว่าอะไรนะพี่เจนหนังกระติกชีสติ๊ก อร่อย
เจ็บ
เมื่อวานนี้เจนทานไปวันนั้นที่เจนมีอยู่ชิ้นเดียวอ่ะ
แล้วคนไปส่งบ้าน
ดารณีถามเจนว่าอะไรนะพี่เจนหนังกระติกหายไปไหนไม่มาเปิดบ้าน วันนี้มาซื้อของ ได้ขนม <laughs> มาเดินห้างได้ขนม อร่อย
ข้อเท้าอะเหรอ อืม อะไรนะ
อร่อยอร่อยมาก
อยู่นี่อยู่เซ็นทรัลมรดก
ทานกับกาแฟ ทานกับกาแฟทานกับชา
ไม่ใช่เซ็นทรัลอยู่แถวราชธานี
เจนทานอย่างนี้ช่วงเดือนมกราแล้วก็ไม่ได้มาเดินอีกเลย มีแต่แบบ ซื้ออะไรนั่นแหละแถวแถวบ้าน แล้วก็ซื้ออะไรแถว77อะไรอย่างเงี้ย ก็มาเปิดบ้านแป๊บเดียวอะค่ะ เพราะว่าอยู่ในห้าง อาจจะไม่สะดวกอาจจะมีเสียงคนเยอะแยะ แล้วก็อาจจะมีเสียงอะไร เยอะไง ก็เลยถือเอาอย่างนี้ ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วย ชอบมากมีชีสติ๊ก ขนมเยอะแยะเลย ระหว่างรอกาแฟค่ะ รอกาแฟไม่ชอบ มันหวาน
ก็รอ ให้มันแบบ พักทิ้งช่วงหน่อย
โอเคเจนก็มาเปิดบ้านแค่10
คนกำลังวุ่นวายอยู่
นาทีนะทักทายเพื่อนๆ
เดี๋ยวเด็กนั้นอยู่โรงพยาบาลเล่นตอนดึก
ขอถือ ก็เลยถือเอาอย่างนี้ ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วย ชอบมากมีชีสติ๊ก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ใบบัวพาเที่ยว ขอบคุณพี่สมใจ ขอบคุณย่าอัง
นี่นั่งรถเข็นแน่เลย
ขอบคุณป๋าโต้ง ขอบคุณทุกๆกำลังใจพาเลยครับ ป่าฝนตกเหรอ ฝนตกก็เก็บโทรศัพท์เลยคุณป๋าฝนตกไม่ต้องใช้โทรศัพท์นะ อันตราย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ใบบัวพาเที่ยว ขอบคุณพี่สมใจ ขอบคุณย่าอัง ขอบคุณป๋าโต้ง
นี่นั่งรถเข็นแน่เลย
ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขนมโปรด เดี๋ยวจะทานให้ดูนะทุกคน อร่อยมาก อร่อยมาก แกะได้ไหม มาเพื่อสิ่งนี้ โอ้ยมีรถไฟ มีรถไฟ <laughs> มีรถไฟ มีรถไฟ โอ้ดับมี
นี่ใบบัวมาพาใบบัวนั่ง
แต่หมดหมด รออยู่ในเตาอบอยู่เขาบอก พี่โต้งบอกว่าสวัสดีครับคนสวย สวัสดีค่ะป๋าโต้ง ขออนุญาตไหว้มือเดียวนะ เจนไม่ได้เอาขายคุ้มตระกูล เจนมาเดินห้าง มาเดินห้างในรอบ6 เดือนจำได้ว่ามาเดินห้างครั้งสุดท้ายคือช่วงวันเกิดเจนอะมาเป็น20 ปีแล้วนะ คือเวลาเดินเข้าร้านขนมปังจะทานแต่ของเนี้ยของชีสติ๊ก
ก็ไม่บอกดิ บอกส่งตอนเขาโทรไลน์บอกว่ามันตัดขาไปพาไปส่งโรงพยาบาล
อย่างพวกไอ้พวกแยมพวกอะไรพวกนั้นนะเจนไม่เคยแต่หมดหมดรออยู่ในเตาอบอยู่เขาบอก พี่โต้งบอกว่าสวัสดีครับคนสวยสวัสดีค่ะป๋าโต้งขออนุญาตไหว้มือเดียวนะ เจนไม่ได้เอาค่ะไม่ใช่อะไรหรอกไม่มีคลิป กะว่าพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ถ้าว่างก็ค่อยจะไปหาคลิปตามคาเฟ่ตามอะไรอะไปหาจิบกาแฟอร่อยอร่อย อร่อย ห้างค่ะ เบย กาแฟก็มีชื่อด้วย กาแฟ จะทานกับชากับกาแฟเช้าๆอร่อยอร่อย เดินเดินตั้งหลายร้านกว่าจะได้ไปร้านไหนก็มี อ้าวเฮียไม่เอาเหรอ ฝนตกหนักเลยมากตอนนี้ป๋าต้องเก็บโทรศัพท์เลยค่ะฝนตกคุ้มตระกูล เจนมาเดินห้าง ในรอบ6 เดือนจำได้ว่ามาเดินห้างครั้งสุดท้ายคือช่วงวันเกิดเจนอะเปิดบ้านแป๊บเดียวแค่นั้นแหละมาทานก๋วยเตี๋ยว มาทานข้าวเช้าตอน4 โมงเย็น <laughs> กินหยังไม่ได้ไหมอาจารย์มาหนังกระติกอะไรล่ะบอกว่าชีสติ๊ก
เดี๋ยวเนี่ยมอไซค์ รถพาไปส่งบ้านเลยนะเนี่ย
<laughs> อร่อย มันมีแบบสั้น มันมีแบบยาวเจน อันนี้แบบสั้นก็มี อร่อย กล้องมาเจนมาเดินห้าง มาเดินห้างแถวศาลายาแถวนครปฐมในรอบ6 เดือน นานๆได้มาช้อปปิ้งทีหนึ่งไม่มีขากล้อง น่ารักอะน่าย่างน่ารักขอบคุณมากค่ะ ไม่มีขากล้องก็เลยได้เอามือถือมาเดินห้างในรอบครึ่งปีค่ะ ประมาณ 5-6 เดือนแล้วที่ไม่ได้มาช้อปปิ้งไม่ได้มาเดินห้าง วันนี้มาเดินห้างแล้วก็
ฮัลโหล
<laughs>
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
ขออนุญาตทานนะ
รอเก็บไหมอะโทรลง
รอกาแฟ อยู่ห้างแถวศาลายาค่ะแถวขอบคุณพี่สมใจมากนะคะที่แวะมาทักทาย แต่ขนมเราก็มีนะชอบมากเลยชีสติ๊ก ดีใจได้ทานชีสติ๊กแล้ววันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ใบบัวพาเที่ยวขอบคุณพี่สมใจขอบคุณย่าอัง
เหรอนี่นั่งรถเก่งแน่เลย
ขอบคุณป๋าโต้ง ขอบคุณทุกๆกำลังใจชื่นใจ ได้จิบกาแฟแล้ว มีกาแฟของนี้แหละของอันนี้แหละที่ว่าแพงที่สุดแล้วเนาะ แต่ส่วนมาก6 เดือนเพิ่งจะได้เข้าห้างนี้แหละ เจนก็จะเปิดบ้านไม่นานเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าบ้านอะไรเจนกมลมาเดินห้างในรอบครึ่งปีค่ะ ประมาณ 5-6 เดือนแล้วที่ไม่ได้มาช้อปปิ้งไม่ได้มาเดินห้าง วันนี้มาเดินห้างแล้วก็เจนถึงมึงจะไปหาคลิป อยู่นครปฐมเหรอคะใช่อยู่นครปฐม วัดศรีสะทองนี่คนเขาจะมากันรอกาแฟ อยู่ห้างแถวศาลายาค่ะแถว โอ้มีรถไฟปูนปูน <laughs> รถไฟปูนปูน มีรถไฟด้วย ที่สำคัญมีถ่ายคลิปได้ <laughs> กล้องมาเจนมาเดินห้าง มาเดินห้างแถวศาลายาแถวนครปฐมในรอบ6 เดือน
อะไรนะ
อร่อยอร่อยมาก
อยู่นี่อยู่เซ็นทรัลคอนโด
ทานกับกาแฟ ทานกับกาแฟทานกับชา
ไม่ใช่สิเซ็นทรัลอยู่แถวทางไหน
เจนทานอย่างนี้ โอ้มีรถไฟปูนปูน <laughs> รถไฟปูนปูน มีรถไฟด้วย
สบาย
เป็นตัวแซ่บอร่อยจริงๆอาจารย์ อาจารย์ลองไปทานดูนะ ไปร้านพวกขนมปังอ่ะ
ผมไม่มีคนรู้
เขาชื่อ
มา ตายเด็ก
จี มาทานข้าวเช้าตอน4 โมงเย็นค่ะอาจารย์ <laughs> ได้แล้ว cheese stick cheese stick ค่ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวก็จะไปขึ้นรถละเดี๋ยวพอจะเดินลงไปข้างล่างมันจะเนี่ยจะผ่านร้านหลายๆร้านแล้วก็จะมีเสียงเพลงดังมาก <laughs> ขนมเยอะแยะเลย ระหว่างรอกาแฟค่ะ รอกาแฟไม่ชอบ มันหวาน
ก็รอ ให้มันแบบ พักทิ้งช่วงหน่อยตอนนี้มันกำลังวุ่นวายอยู่
โอเคเจนก็มาเปิดบ้านแค่10 นาทีนะทักทายเพื่อนๆ
แต่มันเยอะเด็กนะอยู่โรงพยาบาลเล่นตอนอยู่
ขอบมาเดินห้างในรอบครึ่งปีค่ะ